กูที่5ดาวตัวแรกเป็นตัวอะไรรู้ไหม หมูมาเนี่ยคนอื่นเขามี5ดาว damage กันเนี่ยของกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พัง
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้นี่โดนยิง
Spike planted.
หลังเอ้าหลัง
โอ้ย
หน้าส้นตีนสัตว์เลย
นาโนสวอมโดนยิงเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
Enemy spotted A.
กูชุบใครดีเนี่ย
One enemy remaining.
เหี้ยเกินไปเกินไป
ช่วยฝังช่วยฝัง
อันนี้เกินไปอันนี้เกินไป
แทงกูด้วย
เฮ้ยมันไอ้นี่ เปล่า
อะไรครับ
ไลน์อัพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนหรอกมั้งวอโดนอยู่ โอ้ยโจเอ้ยโจเอ้ย
โอ้ยไม่รอดแล้ว
ยังไม่ได้คิวสักคิวเลยเนี่ยเชี่ยแม่ง เล่นลิ้นสัตว์